เนี่ยเนาะ จ่ายเงินแล้ว จ่ายเมื่อวันที่ 7เนาะ
จองไว้เนาะ จองไว้ อันนี้ให้ญาติโยมเข้ามาร่วมบุญเหรอครับ
ค่ะก็มาตามศรัทธาเขามาจองเพื่อ นำไปถวาย
เหรอ
นะคะ
นำไปถวายเป็นผ้าเขาเรียกผ้าไตรอะไรเนี่ย
ผ้าไตรหางกฐินนะคะ
ผ้าไตรหางกฐิน
กฐินก็คือเดี๋ยวกฐินเขาแห่เราก็จะกุ้งผ้าไตรรอบโบสถ์3 รอบแล้วก็มาถวาย
อัน นี้เขาเรียกว่าผ้าไตรหางกฐิน
ค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
อุ้ยสวยจังเลยงามจังเลยครับงามงาม นะ นี่ฮะ งามงามงามโอ้ย มาช่วยงานวัดก็งามงาม
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้โห นี่ฮะผ้าไตรเขาเรียกผ้าไตรหางกฐินหรือผ้าไตรบริวาร
ค่ะ ได้ทั้งนั้นแต่ว่าคืออยู่ในองค์กฐินเขานั่นแหละ
ได้ไหม
เขา
ครับครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมส่วนพระองค์ ผ้าไตรชุดใหญ่อยู่โน่นครับ โน่น ชุดใหญ่อยู่ตรงโน้นครับ อันนี้คือผ้าไตร บริวารผ้าไตรหางกัน ผ้าไตรบริวารแล้วกันนะครับนะฮะ ศรัทธาญาติโยมมาทำบุญทันอยู่นะครับวันนี้นะทันนะครับขณะนี้ยังช่วงเช้าอยู่เลยทอดกฐิน 10:09 น.นะครับ 10:09 น.นะครับพิธีนะครับ 10:09 น.ทอดกฐินวันนี้ 12 ตุลาคม 2568 นะครับวัดสันติพระรารามนะครับอย่าลืมนะครับศรัทธาญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับผมก็ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันแล้ววันนี้อยู่ที่วัดสันติพระรามนะครับ
มานะเจ้าภาพที่11คุณแม่
โอ้ง
ยุทธยา
านทอดกฐิน
เจ้าทหารคุณครู
บุญใหญ่นะครับปีนี้นะครับ 2568วัดสันติพระรามวัดหลวงพ่อศรีนะครับ
สรินี มณีรัวนะครับโชติกรเจ้าภาพที่ 12 ครอบครัวและทองดีไก่ทอดข้าวเหนียวนะครับเจ้าภาพที่13นะครับ
โอ้ยดูเขาแต่งตัวมางามงามนะฮะ นักเรียนนะครับ คณะครูอาจารย์ก็คงจะนำพามานะครับนะ
คุณ สงกรานต์คุณสิริการ ทับทิมธนัน ธนนันนะครับพร้อมครอบครัวและเพื่อนๆแซนด์วิชนมเปรี้ยวเจ้าภาพที่14คุณเจริญคุณจันทรีคำดวง ขัดมีเจ้าภาพที่ 16 ครูไพมีคุณหนึ่งครู
โอ้นี่คณะนักเรียนแต่งตัวงามงามนะครับมาลำถวายเนาะในเข้าพิธี
คนครู ทีมครูนี้ครูนุ้ยโรงเรียน 2
ทอดกฐินสามัคคีวัด สันติพระรารามปีนี้นี่คณะอาจารย์พามาเนาะ
นะครับลูกชิ้น
ครับ
ดึงน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
นี่ครับ อุ้ย ขออนุญาตครับ
เจ้าภาพที่ 17 ครอบครัว
ขออนุญาตสอบถามนิดได้ไหม เอ๊ะเมื่อสักครู่นี้เป็นของโรงเรียนหรือเปล่า
สังคม
โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร
อ๋อี
พอด เจอท่านสวจิ๋มท่านก็เลยว่าขอชุดการแสดงผอได้ไหมว่างี้ก็เลยจัดมาให้
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ครอบครัว
ชุดค่ะ
อ๋อ
สังคมนะครับขนม ปัง นางสาวอัศมา
เดี๋ยวขออีกทีนะฮะ โรงเรียนอะไรนะ
น้องพักทิน
โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคารค่ะ
น้องเกสร น้ำส้มเกตหิมะเจ้าภาพที่ 19
อ๋อครับครับครับ
ท .1เรานี่แหละค่ะ
ครอบครัว
อ๋อทหนึ่งเรานี่นะ
คุณแพรครอบครัว
ค่ะ
ครับครับครับโอ้
สวัสดิ์ขนมจีน
แต่งตัวเดี๋ยววันนี้ก็จะทำพิธีรำถวายเหรอยังไง
น้ำไก่ เจ้าภาพที่
จะรำถวาย
20คุณแม่
ค่ะ
จะ
ค่ะก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนแล้วแต่ทางนี้เรา
รัตนาไพศาลวิสุทธิ์ลงขนม
เขาให้มา2 โมงแห่กฐินด้วย
เปี๊ยะ
อ๋อ
ค่ะขบวนแห่กฐินแล้วก็คงมีการแสดงเห็นสวท่านพูดแบบนี้นะคะ
อย่าใช้ นะครับขนมหวาน ขนมงาทอดถั่วตัดนะครับ
ครับครับสวจิ๋มนะสว
เบญจมาศอภัยทอง
เบญจมาศอภัยทองเป็นประธาน
เจ้าภาพที่
ค่ะ
ทอดกฐินด้วยปีนี้นะครับ
21 คุณมนัส
ค่ะ
คุณมาลัยทองนนท์
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
น้ำกาแฟเย็นๆด้านล่างอธิษฐานได้เลยนะครับทานได้เลย ท่านที่มาร่วมบุญในวันนี้
อ่าฮะ นี่ครับนี่ครับผ้าป่าหางกฐินที่ญาติโยมมีศรัทธานำมานะครับนี่ฮะ
คุณพงศธรคุณดวงอาทัยสุคน
นำมานะครับนี่ฮะ วันนี้นะฮะเตรียมพร้อมเตรียมรับเลยนะฮะ
น้ำส้มเกล็ดหิมะ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับโรงทาน
12 ตุลาคม 2568 นะครับขณะนี้เวลาก็ช่วงเช้าอยู่
เดี๋ยวนี้ก็ 22 โรงทานนะครับ
ยังมีเวลาพอนะครับท่านมีศรัทธามาร่วมบุญร่วมกุศลได้นะครับ
อันนี้ก็ขอประกาศอนุโมทนาบุญ
นี่ฮะกองกฐินปีนี้นะครับ
กับท่านด้วยนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นเจ้าภาพ
เครื่องอัฐบริขาร กฐินปีนี้นะครับ
โรงทานในวัน
อ๋อใส่ นึกว่าจะใส่บาตรอ๋อผ้าป่าหางกฐินอ๋อครับครับครับ ผ้าป่าหางกฐินนะโอ้ดีจังเลยศรัทธานะครับ ทอดกฐินวัดสันติพระราม วัดหลวงพ่อศรีปีนี้ครับพ.ศ. 2568 นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ท่านมีเวลามาร่วมบุญได้เลยนะครับ ยังมีเวลาเหลือนะครับทอด 10:09 น.ครับพิธีก็เริ่มตั้งแต่ 9 โมงกว่าๆไปนะครับ
ท่านผอ.สุรดาศรีสมนะครับ ท่านได้เตรียมรอรับ สายศรัทธาของบรรดาผู้ใจบุญทั้งหลาย นะที่จะได้ร่วมบุญทอดกฐินในวันนี้นะครับ ท่านใดที่จะจองเป็นผ้าไตรนะได้นะครับก็ ที่คณะคุณครูจากโรงเรียนเทศบาลนะครับ จัดไว้ให้กับบรรดาผู้ใจบุญทั้งหลายที่ ยังไม่ได้จองก็จองใหม่ได้นะครับผ้าไตรมีเยอะ
ครับวันนี้งานบุญใหญ่ครับงานบุญใหญ่งานกฐิน ประจำปีพ.ศ. 2568 นะครับ วัดสันติพระรารามวัดหลวงพ่อศรีนะครับ นะมาทันอยู่นะครับท่านมาทันอยู่ฮะช่วงนี้ยังเช้าอยู่เลยครับ นะครับนี่ประธาน ทั้งสอง คนนะครับคู่ใจนะครับนะ โอ้นะครับ ประธานสวนะครับ เบญจมาศอภัยทองนะครับเป็นประธานวันนี้ ทางสามีก็เนี่ยฮะก็มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะครับ ศรัทธา ตั้งใจนะครับมาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับวันนี้ ที่วัด สันติพระลารามวัดหลวงพ่อศรีนะครับ มาร่วมบุญด้วยกันบุญใหญ่นะครับปีนี้ อย่าลืมอย่า พลาดนะครับถ้ามีโอกาสมาได้เลยนะครับมาได้เลยนะฮะยังมีเวลานะครับ9 โมงเริ่มพิธีแล้ว10 โมง 9 นาทีทอดนะครับทอดนี่ท่านเจ้าวาดวัดท่านก็ยังไม่ได้ไปครองผ้านะครับท่านก็ บริหารงานจัดการอยู่นี่นะครับนะฮะพระ อาจารย์บิ๊กนะครับเป็นพระเจ้าอาวาสวัดองค์ใหม่นะครับแทนองค์เดิมที่ท่านก็ได้มรณภาพไปก็หลายปีแล้วครับประมาณ3โอ้นานแล้วหลายปีแล้วครับนะฮะครับ ชม มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ ด้านล่างก็เตรียมจัดพิธีต้อนรับนะครับ เอ้ารถมาแล้วคันหนึ่งไม่แน่ใจนะครับ ว่ารถ เตรียม
ข้าวพี่น้อยเขาไม่ให้ลงพี่กิน
เอ้า สวัสดีครับโอ้โหมาช่วยงานเขานะ
ค่ะมาช่วยงานค่ะ
ไม่ตกสักงานเลยนะ
ค่ะ
ดีมากดีมาก ดีมากเลย
ดีมาก ดีมากต้องดีสิ
ดีดีดี ไม่มีตกไม่มีหล่น งานบุญงานกุศลไม่ตกไม่หล่นแน่นอน นะครับ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
มาจากไหนเนาะนี่ฮะ รถมานี่มาแปลกๆจะมาจากทางไกลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
สันทนา
โอ้
ไม่ใช่อันนี้เขาไม่ได้เขียนมา
ผมก็ไม่มั่นใจว่ามาจากไหนอย่างไรนะครับ
นายประกอบเหรอ
ก็ศรัทธาญาติโยมนะครับ ผู้ศรัทธาผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานบุญงานกุศล
แล้วนี่ล่ะ
เจ้าอาวาสวัดเราก็ต้อนรับนะครับ ศรัทธาญาติโยมผู้ มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับวันนี้นะฮะร่วมงานบุญใหญ่นะครับทอดกฐินประจำปีนะครับถือเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีเลยนะครับนะ โอ้ประธานก็ร่วมถ่ายรูปกับ พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมบุญกันวันนี้ครับนะฮะร่วมบุญร่วมกุศลงานใหญ่นะครับนะฮะ
ของพี่น้องเจ้าภาพเจ้าศรัทธาท่านพุทธคุณผู้ใจด
ชม ประธาน ในพิธีทีอดกฐินปีนี้หน่อยนะครับเนี่ย
พุทธ เมธีผู้ใจบุญ
คุณเบญจมาศอภัยทองนะครับเนี่ยฮะ
ที่นำในส่วนของ ซองพระป่าหางกฐินก็ติดต่อได้ที่ท่านผอ.สุรดาศรีสม ด้านบนศาลาการประเรียนมีโต๊ะ เรียกว่าเป็นโต๊ะอำนวยการให้พี่น้องเราศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่
ได้ร่วมทำบุญในส่วนของเจ้าภาพโรงทาน
นี่คืองานกฐินนะครับเนี่ยฮะเนี่ย
ต้องทางโน้นฝั่งนี้ย้อนแสง
เครื่องอัฐบริขารงานบุญใหญ่งานกฐินนะครับปีนี้นะฮะมีนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาล 1มานะครับนะ
เจ้าภาพโรงทานมีรายชื่อรายนามพี่น้องเราที่แจ้งความประสงค์ไว้
มาร่วม ทางคณะอาจารย์เขานำมา
ท่าน ที่ เพิ่งจะนำโรงทานมายังไม่ได้แจ้งชื่อแจ้งนามสกุล
รำอวยพรให้นะครับ
ก็ติดต่อด้านบนสารการประเรียนเพื่อจะได้จัดเตรียมในส่วนของสถานที่ที่จะให้พี่น้องเราได้ตั้งโรงทาน
รู้
ซึ่งโรงทานจะทำการแจก
จักไหมเนี่ยเป็นใครผมก็จำไม่ได้เหมือน
ในช่วงเวลา
เนี่ยคนที่ยืนผู้หญิง
10 โมงโดยประมาณนะคุณโยมนะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะดำเนินการในส่วนของพิธี